ฟาร์มเหรอ เล่นตัวอะไรดีนะ เออ นี่เลย เฮ้ย เล่นสาวน้อยแห่งดวงจันทร์ดีกว่าเพราะอะไรรู้ป่ะคนดู เพราะมันเหมือนมึงดีคนดู เพราะว่าเธอให้คนดูเป็นพระจันทร์ แต่เธอกลับเป็นดอกทานตะวันที่มองแต่พระอาทิตย์
โทษทีนะครับเป็นผู้ชายธรรมดาแต่งตัวบ้านๆพอไปวัดพอไปว่า
เฮ้ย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 ไม่เอา skin นี้ไม่เอา skin นี้ ต้องเอา skin original เป็นสาวน้อยแห่งดวงจันทร์เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะนี่เลย ความรักของมึงอะคนดู ก็เหมือนพระจันทร์จ้องมองทุกวัน แต่ไม่ได้ครอบครอง
Pull up the thing gon' turn up.
อุ้ย ทำไมมันดูปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่าลินดิสเป็นตัวที่เล่นสนุกนะเล่นมัน เพราะว่าแบบแม่งเหยียบหญ้าแล้วแบบเห็นปะวิ่งเร็วด้วยคล้ายๆกับคนดูอ่ะเพราะว่าความรักของคนดูมันก็เหมือนสนามหญ้า มีค่าแค่เธอเหยียบเล่น
ใจกับเหตุการณ์ครั้งนั้นโทษเอาไว้ในใจทำไมเธอถึงไม่รั้งฉัน
ฟาร์มไปฟาร์มไป ฟาร์มจนเกิดแต่คนดู ถึงคนดูจะฟาร์มเกิดแค่ไหนอ่ะ ก็เปิดใจเธอไม่ได้อยู่ดี เฮ้ย ulti ลินดิสนี่ก็ดีเหมือนกันเนาะมีโอกาสตั้ง3ครั้ง3นัดเลยนะที่จะปิด damage ศัตรูได้แต่ว่าคนดูถึงจะมีโอกาสสักกี่ครั้งอะเธอก็ไม่ฟังเราอยู่ดี
Are you lonely? Our fingers dancing.
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเฮ้ยล็อกหลบไปหนึ่งที ผมชอบลืมไว้เนี่ยว่าลินิสแม่งเปิดป่าได้แต่จริงๆ skill เปิดป่าของลินิสแม่งมีข้อจำกัดว่ะเหมือนคนดูอ่ะมันเปิดป่าได้อย่างเดียวไง แต่มันเปิดใจเธอไม่ได้ เฮ้ยแก๊กแก๊กแก๊กดึงมาแก๊กดึงมาแก๊กดึงมาเฮ้ยแก๊กเอาจัดแก๊กมันโคตรเอาแต่ถึงคนดูจะดึงแม่นแค่ไหนก็ดึงเธอกลับมาไม่ได้
ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไปเมคสามเพียว
อู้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 เกือบเกือบเกือบ เออชนะละ rank ขึ้นสักทีแต่ถึงคนดูจะขึ้น rank คอนก็เป็นได้แค่ rank bronze ในใจเธอ เอาแล้วคนดูคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะแต่ก่อนไปก็คืออย่าลืมนะครับอยู่ในที่ที่ไม่ถูกต้องต่อให้ทำดีแค่ไหน เธอก็บอกว่ามึงไร้ค่าอุ๊ยบ๊ายบายกดติดตามช่องให้ด้วยนะ